วันนี้พี่แอดมินก็มีเว็บไซต์ในการซื้อของออนไลน์ของ The Original มาฝากน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเพียงแค่น้องๆพิมพ์ theoriginalth dot com นะคะ พอกดค้นหาเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะเจอตัวสินค้าต่างๆในเครือของ The Original นะคะ ในส่วนเว็บนี้นะคะน้องก็สามารถซื้อของผ่านเว็บได้เลยนะ น้องๆต้องเข้าสู่ระบบของทางเว็บไซต์ก่อนนะ ในส่วนของระบบเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถเข้าล็อกอินได้ในสองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือล็อกอินผ่านทางระบบ Facebook ของเราเองนะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือสมัครสมาชิกทางเว็บไซต์นี้นะ และหลังจากที่น้องๆนะคะ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถซื้อของนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ ในการสั่งซื้อของนะคะก็ง่ายดายมากๆเลยนะคะ น้องๆนะคะสามารถเลือกสินค้าต่างๆนะคะ ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดตรงที่คำว่าสั่งซื้อสินค้าและสินค้าต่างๆที่เราเลือกนะคะ ก็จะอยู่ในตะกร้าช้อปปิ้งของเรานั่นเอง และหลังจากที่น้องๆนะคะ สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยนะคะ ส่วนของหน้าข้อมูลการจัดส่งน้องๆก็ใส่ชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ของน้องๆนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีการให้น้องเลือกว่าจะส่งพัสดุในแบบไหนที่จะเป็น อี เอ็ม เอส หรือว่าส่งพัสดุด่วนก็ได้นะ และหลังจากนะคะที่น้องๆนะคะกรอกข้อมูลการจัดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าของการชำระเงินนะ ในส่วนนี้นะคะน้องสามารถชำระเงินโดยโอนผ่านบัญชีธนาคารได้เลยนะ ทั้งสะดวกแล้วก็สบายมากๆเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วสะดวกสบายง่ายนิดเดียว